อะไรที่ Emsphere เลย
อ่า
แต่มันก็จะมีบางอันที่ไม่ได้เกี่ยวด้วย ครับผม
อุ้ยแป๊บนึงนะ
อ้าว
อันนี้ละกัน
ครับ
อยากชวนน้องพีพีไปถ่ายรูปแบบชิคๆตามจุดแลนด์มาร์คใน The Emsphere ค่ะ
เออใครอ่ะ
อ่า ไม่รู้เหมือนกันครับ
ชื่อ
เขาเขียนว่า MMC
MMC นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็พาน้องพีพีไปนะเออเอา
ได้ครับผม อันหนึ่งอัน
อันต่อไป
อันต่อไปอ่ะหยิบเลยละกัน ชวนพีพีไปช็อปเครื่องประดับค่ะ ตัวปังตัวมันดา มีเพชรระยิบระยับเขาเขียนตัวปังตัวมันดา
โอ้โห ครับ
ครับผม มีเพชรระยิบระยับสวยพอ
ครับ สวยจริง
ไม่บอกชื่อเหมือนกัน
ไม่บอกชื่ออ่ะอันนี้อันที่สอง
ครับผม อันที่สามอ่ะกดนี้
ตอนนี้เราแยกไม่ออกครับอันไหนคือบูธ อันไหนคือเกย์ของพีพีนะครับ นี่คือช่วยส่งเสียงดังให้กับบูธของพีพีหน่อยได้ไหมครับ
ทำให้เจริญยาก
อย่างเงี้ย ตัวมัมตัวมันดาของจริงนะฮะ โอ้โห สุดยอด
ครับ อยากพาพีพีมาช็อปซื้อห้าง Emsphere น้องพีพีจะได้ทุกอย่างซื้อห้างไปเลยสิคะ
<laughs> เออชื่อห้างเลยนะครับ โอ้
ได้ครับ
นะฮะ อ่ะเหลืออีกสองอัน
อีกสองอันอ่ะ
อีกสองอัน
อยากชวนน้องพีพีไปดูรถซุปเปอร์คาร์ค่ะ เห็นมีโชว์น้องมะม่วงสุกชั้นบนจะได้ขับคู่กันกับหลานอาโก
โอ้ ได้แล้ว และสุดท้ายครับ
ตึ๊บอยากชวนน้องพีพีไปซื้อชุดแต่งงานค่ะ
เดี๋ยว ชวนพีพีไปได้ยังไง
ก็ให้มาขอคุณแม่คุณแม่อยู่นี่
นะครับคุณแม่ครับ สวัสดีคุณแม่ด้วยครับ มีคนมาขอยังครับแม่ ยังนะครับ เดี๋ยวผมไปบอกให้ครับ ครับผม
ครับผม
อ่ะ ครบแล้ว 5 คำถาม โอเค และแน่นอนครับวันนี้นอกจากคำถามตรงนี้แล้ว เรามีเกม